สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ ไม่รู้นะคะว่าช่วงนี้ห่างหายไปนานหรือเปล่ากับการรีวิวรถให้นะคะ ก็ไม่เป็นไร วันนี้เรามาแบบพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ มาจัดโปรโมชั่นให้นะ ออกรถเก๋งนะ ได้เงินกลับบ้าน คันนี้นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันบอกเลยคันนี้ รถปี 2018 แต่ผ่อนงวดแค่ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นไปใน4งวดไปเลยไม่พอฟรีดาวน์0 บาทรับรถด้วยนะคะ เราไปดูกันนะ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะ ปี 2017.18 นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นตัวเริ่มต้นนะของเกียร์ออโต้นะ ออกใหม่คันนี้ 500,000 นะ แต่วันนี้ถูกลงถึง 200,000 เดี๋ยวเราเข้าไปฟังราคาเงินสดกันนะ ตัวนี้บอกเลยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่ออปชั่นเขาจัดหนักจัดเต็มไม่ธรรมดาเลยคุ้มค่ามากๆ วันนี้เหลือแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น เรามาดูกันเลยเนาะ ไฟหน้านะคะ multi-reflector นะคะแบบฮาโลเจนนะ และข้างล่างนี้เห็นไหมเอ่ยนะคะ เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ มาที่ล้อด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นล้อครอบกระทะขอบ 14 นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวบอกเลยว่าคันนี้นะคะพิเศษก็คือยังไงรถในราคาที่ 200,000 กว่าบาท แล้วปี 2018 ผ่อน 4,000 ดูนี่นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรากดล็อกรถนะ นี่เลยนะ กระจกพับอัตโนมัติอะนะคะ ปกตินะถ้าเป็นรุ่นอื่นนะ ต้องซื้อตัวท็อปนะ คุณถึงจะได้นะคะ กระจกเปิดปิดแบบพับเองแบบนี้นะคะ แต่นี่นะคะมิราจนะเขาให้ออปชันมาแบบจัดเต็มมากๆ มาที่ภายในของเขานะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำและตกแต่งภายในสีดำหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะ ปรับออโต้ได้นะสำหรับฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขไมล์ของคันนี้รถปี 2018 ในราคา 200,000 กว่าบาท เลขไมล์คันนี้นะ 50,100 เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะ เฉลี่ยรถวิ่งปีละ 20,000 นะ ไมล์แบบนี้น้อยมากๆนะ แล้วรถไม่เกิน 5 ปีนะคะ เป็นรถปี 2018 เนาะ ตัวนี้นี่เลยแม้เขาจะเป็นตัวเริ่มต้น มีนะพวงมาลัย multifunction นะ ตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะ ตัวนี้นะโทรออกนะคะ หรือว่ารับสายเนาะเราก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปรับเครื่องเสียงนะต่างๆเนาะ ปรับได้ ส่วนตัวนี้หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ เราสามารถเลือกฟังก์ชันได้นะคะ ว่าเราจะใช้อะไรนะ หรือเราจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นกัน ถ้าเราอยากฟังเพลงจากโทรศัพท์ และที่อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น USB นะคะ สามารถเชื่อมตรงนี้ได้เลย ส่วนช่องเล็กๆตรงนี้จะเป็นนะคะ AUX ส่วนถ้าถามว่า Power Outlet เขาอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้นะคะ เล็กๆตรงนี้นะ ให้1ช่อง อ่ะ นี่ก็ที่วางแก้วน้ำมาที่เก็บของต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ ส่วนตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แน่นอนขับง่ายขับคล่องนะ ใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบอกเลยคันนี้คือเวลาขับไปที่ต่างไม่ต้องเป็นกังวล เราหาที่จอดง่ายมากๆ เพราะคันนี้เป็นคันเล็กๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ข้างหลังกันนะคะอ่ะ แล้วอีกตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ ราคาถูกและให้ออปชั่นมาแบบจัดหนักจัดเต็มสำหรับตัวเริ่มต้นแบบนี้นะคุ้มค่ามากๆส่วนด้านหลังของเขานะคะ มิราจตัวนี้นี่เลยนะเดี๋ยวจะนั่งให้ดูเนาะแอนสูง163เนาะตัวนี้ก็ยังเหลือพื้นที่กว้างอีกเยอะเลยนะตรงนี้ก็นั่งได้แบบสบายๆนะคะไปกันได้ประมาณ5คนนะถ้าไม่แออัดมากเกินไปสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว5ประตูเนาะสำหรับมิราจนะเล็กๆนะหาที่จอดง่าย นี่เลยนะคะด้านหลังของเขานะคะพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะบางคนอาจจะว่าเฮ้ย มันน้อยเกินไปนะไม่เป็นไรสมมุติว่าวันหนึ่งอยากที่จะไปซื้อทีวีหรือว่าขนตู้เย็นนะเราก็พับเบาะตรงนี้ลงไปได้นะคะนี่เลยนะคะแบบง่ายๆนะผู้หญิงทำได้เองนะไม่ต้องใช้แรงอะไรมากนะอ่ะนี่แค่นี้นะคุณพี่ก็สามารถเอาไปขนตู้เย็นทีวีได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันของคันนี้กันนะตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะสวยนะตัวนี้ใส่สเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อย ถ้าลูกค้าไปออกใหม่เนี่ย ค่าชุดแต่งนี่แพงนะหรือถ้าไปใส่เองนะแต่ตัวนี้ ชุดแต่งมาแบบเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันนะตัวตอนนี้นะคะก็คือมีโปรบัตรแลกเงินนะคะลูกค้ามีบัตรข้าราชการบัตรพนักงาน บัตรประกันสังคมหรือแม้แต่เกษตรกรก็ออกได้ถ้ามีสมุดเล่มเขียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดและบัตรผ่อนงวดรถได้ทั้งรถยนต์นะคะและรถมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็เข้าเงื่อนไขเหมือนกันอ่ะถ้าลูกค้ามีบัตรตามนี้ออกรถคันนี้นะรับเงินสดกลับบ้านทันทีนะ 30,000 บาทหรือถ้าลูกค้านะคะไม่เอาเงินกลับบ้านเนาะก็เอามาใช้เป็นส่วนลดได้ทันทีเลยนะคะ 30,000 บาทถ้าลูกค้ามีบัตรตามที่แจ้งตรงนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยตัวนี้งวดผ่อนตลอดสัญญาอยู่แค่ประมาณ 4,000 กว่าบาท84 งวดนะและราคาเงินสดตัดโปรออกใหม่คันนี้ 501,000 นะวันนี้เราไม่ขายปี 2018 นะรถคันนี้ขายแค่ 289,000 บาทเท่านั้นนะถูกลงไปทันทีถึง 200,000 บาทนะไม่มีที่ไหนคุ้มค่าขนาดนี้แล้วสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกเดินทางมาแอนบอกเลยว่านะเรามีบริการเซ็นเอกสารและส่งรถถึงที่ตัวนี้คุ้มค่ามากเราไม่คิดค่าดำเนินการนะส่งรถให้ฟรีด้วยถ้าลูกค้าทำเอกสารผ่านเนาะไม่ต้องเดินทางมาเองเลยสำหรับยุคโควิดแบบนี้นะซึ่งตอนนี้นะร้านสามเหลี่ยมออโต้ของเรานะส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะเดือนนี้หลายคันมากๆนะคะไม่ต่ำกว่า10คันนะสามารถไปดูรีวิวได้นะขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยถ้าลูกค้าสนใจนะสามารถติดต่อแอนได้โดยตรง 094-258-1676 สามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มอย่าลืมนะคะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ